กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 37 ตอน เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด หลังจากที่ทานตะวันนั้นได้ดวงแก้วสุริยันจันทราและรู้พระคาถาและก็ไขรหัสในการที่จะทำการเปลี่ยนภพภูมิให้กับดวงจิตได้ และหลังจากนั้นมีการประกาศ ถึงการสำเร็จธรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมิกราช โดยหลวงแม่กชพรได้รับทศพลญาณ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้เห็นการบรรลุธรรมของแต่ละท่าน ปรากฏว่ามีผู้ที่สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้3พระองค์ และมีผู้ที่สามารถบรรลุพระอนาคามี พระสกิทาคามี พระโสดาบัน 30 กว่าพระองค์ และทานตะวันนั้นก็ได้รับพระเมตตา ประกาศผลการปฏิบัติธรรมอยู่ในระดับของพระอนาคามีขั้นต้น และต่อมา องค์พระพุทธเจ้าน้อยสามารถนำดวงจิตเข้าไปรวมกับดวงจิตหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนแดนพระนิพพาน และได้รับพลังพุทธบารมีเพิ่มขึ้นเป็นอีก100เท่า และทรงกลับมา สามารถแตกผลึกดวงจิตออกเป็นแสนแสนดวง และดวงจิตเหล่านี้ ก็จะไปยัง ผู้ที่สามารถบรรลุธรรม ตั้งแต่ขั้นพระอรหันต์เจ้า พระอนาคามี พระสกิทาคามี และพระโสดาบัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับทานตะวันนั้น ทานตะวันได้ปฏิบัติทุกอย่าง เป็นเส้นทางเดียวกับทางมหาวิทยาลัยธรรมิกราช โดยทานตะวันนั้นไม่ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้ามาก่อน เมื่อตนปฏิบัติสิ่งใดก็จะได้รับข่าวจากหลวงแม่กชพรและหลวงพ่อ มานิตท่านทรงปฏิบัติในภารกิจนั้น เช่นเดียวกัน จึงทำให้ตัวเองเห็นสภาวธรรมนี้ที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ จึงเป็นจุดหนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าตนเองนั้นก็ได้รับผลึกดวงจิตขององค์พระพุทธเจ้าน้อย เพื่อมาเป็นบรมครูที่จะสอนดวงจิตของตนนั้น ให้ละสังโยชน์ทำคุณงามความดีในการฉุดช่วยดวงจิตเป็นการต่อไป และที่สำคัญทานตะวันเห็นสภาวธรรมของตัวเองที่เกิดขึ้นนั่นคือ จิตของตนได้กลายเป็นกระจกสะท้อนกลับอย่างรวดเร็วและมีพลังมหาศาล เช่น เมื่อทานตะวันทำกรรมดี กรรมดีก็จะสะท้อนกลับมาอย่างรวดเร็วและมีพลังเป็นทวีคูณ เมื่อทานตะวันเผลอทำกรรมอะไร กรรมนั้นก็สะท้อนกลับมาอย่างรวดเร็วและทวีคูณเช่นเดียวกัน และมีผู้คนที่มามีปฏิกิริยาในการกระทำทั้งกายวาจาใจในด้านที่ไม่ดีต่อทานตะวัน ทานตะวันเห็นผลสะท้อนกลับถึงเขาเป็นทวีคูณเช่นเดียวกัน ไม่เกินระยะ3วัน7วัน และทานตะวันเห็นผู้ที่กระทำดีต่อทานตะวัน เกิดผลดีต่อเขาเป็นคุณอนันต์เป็นผลคูณทวี ความดีนั้นก็เกิดขึ้นภายใน3วัน7วันเช่นกัน และนี่ก็คือการยืนยันอีกประการหนึ่ง ที่ได้รู้ว่าได้รับดวงจิตขององค์พระพุทธเจ้าน้อย มาคอยดูแลเป็นบรมครูที่คอยสอนทานตะวัน ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา ในตอนนี้นะครับก็ต้องขอเสนอเรื่องราวของคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เมื่อทานตะวันได้รับกติกาต่างๆมา เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ตนเองนั้นได้รับผลกระทบที่รุนแรงในการเข้าไปช่วยในการสลายกรรม หรือเข้าไปดับเพลิงเจ้ากรรมให้กับดวงจิตต่างๆ และเขานั้นเข้ามาสู่การทำความดีในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา และเขานั้นได้รู้จักกับสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ซึ่งทานตะวันนั้นจะทำหน้าที่เป็นสะพานบุญนำผู้คนเข้าสู่ธรรมะกึ่งพุทธกาลทานตะวันสังเกตมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตนเอง ตนเองนั้นเมื่อเห็นญาติธรรมท่านใดมีข้อติดขัดประการใด ก็จะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในดวงจิตให้รู้ว่าบุคคลผู้นี้สิ่งนี้คือสิ่งที่ติดขัดทำให้เขานั้นไม่ก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม แต่ทานตะวันนั้นจะต้องฝึกฝนการช่วยเหลือและการวางอุเบกขาไปพร้อมกัน แต่ก่อนหน้านี้ทานตะวันไม่ทันระวังตัว มีญาติธรรมนามสมมุติพี่หนึ่ง นามสมมุติ ท่านเป็นนักบวช แต่ท่านติดขัดอยู่ประการหนึ่งก็คือท่านมีเฟซส่วนตัว แต่ท่านนั้นไม่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ท่านใช้รูปของฆราวาส และก็มีกรรมปรามาสจากประชาชน ทั้งหลายที่มาเห็นเฟซของท่าน แล้วเกิดความคิดทางกายวาจาใจ ปรามาสต่อนักบวชได้รับผลกรรมโดยไม่รู้ตัวว่าเจ้าของเฟซนี้ไม่ใช่ฆราวาสแต่เป็นนักบวช ด้วยเหตุนี้ทานตะวัน จึงยังไม่ได้วางอุเบกขาในเวลานั้น ตนเองจะช่วยบอกเขาได้แต่เขาจะต้องเข้าสู่กระบวนการดับเพลิงเจ้ากรรมในกติกาที่เกิดขึ้น แล้วในปัจจุบันนี้ ทานตะวัน เป็นเพื่อนกัน ในทางเมสเสจ จึงพิมพ์ไปบอกท่าน แต่ท่านกลับปฏิเสธมา ผลที่ออกมาก็คือ กรรมที่เจ้ากรรมนายเวรสะท้อนกลับมาถึงทานตะวันนั้นไม่ถึงตัวทานตะวันแต่เกิดขึ้นกับโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือตกลงไปหน้าจอกระแทกกับก้อนหิน ทำให้กระจกด้านหน้าเป็นรอย นี่ก็คือสิ่งที่เตือนให้ทานตะวันรู้ว่าอย่าออกนอกกรอบให้อยู่ในกติกา แต่ทานตะวันก็ยังไม่ทันระวังตัว เหตุการณ์ต่อมา ทานตะวันได้ไปเห็นข้อติดขัดของอีกหนึ่งดวงจิต แม่สองนามสมมุติ ท่านเป็นคนหนึ่งที่สร้างบารมีกับสายธรรมสัมมาสมุทธะปัจฉิมาสมุทธะ มากมายเหลือเกิน และท่านนั้นก็มีรอบวรบุญที่จะได้เข้าสู่การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชเพราะการทำความดีนั้น เป็นการสะสมบารมีแต่การบรรลุธรรมนั้นจะต้องทำการขัดเกลา ผู้ที่จะขัดเกลานั้นจะต้องเข้าสู่การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช และที่สำคัญจะได้มีโอกาสรับทศพลญาณที่หลวงแม่กุจพรนั้นท่านจะได้ดูว่าขณะนี้ปฏิบัติไปถึงขั้นใดแล้ว ทันตะวันก็ เป็นเพื่อนกันทางเมสเสจเช่นเดียวกันก็เลยเมสเสจไปบอกปรากฏว่าท่านก็ปฏิเสธมาเช่นเดิม ด้วยท่านนั้นป่วยอยู่มีเจ้ากรรมนายเวรกำลังเล่นงาน กรรมนั้นย้อนกลับมาถึงทานตะวันทานตะวันท้องเสียทั้งวันทั้งคืนอาการหนักรุนแรงมาก แต่โชคดี ที่ พอมีบุญบารมีบางอย่างคุ้มไว้ได้ หากเป็นบุคคลธรรมดาก็น่าจะเข้าแอดมิดอย่างแน่นอน นี่คือเหตุการณ์ครั้งที่สองที่ทานตะวันเห็นแล้วว่าเราฝืนกฎของเราเองฝืนกติกาเอ็นดูเขามากอยากช่วยเขาแต่เอ็นเราก็ขาด ยังไม่พอ เหตุการณ์ที่สามก็เกิดขึ้น มีน้องท่านหนึ่งท่านบรรลุธรรมในขั้นพระโสดาบันแล้ว ทานตะวัน ก็อยากจะให้ท่านนั้นได้เลื่อนขั้นเป็นพระสกิทาคามี และก็ได้เห็นว่าท่านนั้น มีอดีตที่มีความสัมพันธ์กันมา มีบุญสัมพันธ์กันมาแต่อดีตชาติ จึงทำการสวดฟอกโดยนำดวงจิตของท่านมาสวดฟอกให้ และเห็นวิบากกรรมว่า อีกไม่นาน ด้วยกรรมที่ท่านเป็นนักรบและเคยฆ่าผู้คนไว้มาก เจ้ากรรมก็จะทำให้ท่านเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ บาดเจ็บสาหัส ทานตะวันจึงทำการเจรจากับเจ้ากรรม และให้เขานั้นผ่าน ได้รับแสงจากดวงแก้วสุริยันจันทรา จนเจ้ากรรมนั้นเปลี่ยนภพภูมิไป ผลกรรมนั้นจึงย้อนมาถึงทานตะวัน เมื่อทานตะวันช่วยในการฟอกจิตและสลายกรรมตรงนั้นแล้ว ปรากฏว่าทานตะวันมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปหมดทั้งตัว และ เกิดการเดินไปเตะเก้าอี้ จนตอนนี้กระดูกของนิ้วก้อยด้านซ้าย มีการอักเสบและเจ็บมาก เป็นระยะเวลา ที่ยาวนานตอนนี้2 เดือน ประมาณ2 เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่หาย จึงเป็นบทเรียนให้ตัวเองรู้ว่า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะปรารถนาอยากช่วยผู้ใดก็ตามแต่ แต่ต้องให้เขาเหล่านั้นเต็มใจที่จะเข้าสู่กระบวนการกติกาของทานตะวัน เพื่อทานตะวันนั้นจะได้อยู่ต่อไปอีกยาวนาน และจะได้เจอผู้คนที่เขาสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงสอนให้ทานตะวันรู้ว่า เราควรรู้จักวางอุเบกขาก่อน และผู้ใดเขาพร้อมที่จะให้เราช่วย แล้วเราจงช่วยบุคคลเหล่านั้นด้วยความเต็มใจและสุดความสามารถที่เรานั้นจะทำได้ เพื่อให้เขานั้นเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าที่สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับต่อไป และในตอนนี้ทานตะวันก็ขอจบเรื่องเล่าทานตะวันเพียงเท่านี้นะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ